สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ช่องเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official นะครับผมตอนนี้รถแห่มาแล้วนะครับผมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เวทีนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมนี่ นะครับผมตอนนี้รถแห่ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ป้าเจ้าเคยคักแน่แต่เสีย
<laughs>
เอาจริงเลยใช่ไหมนี่
ครับผม
มาแล้วครับไทรถแห่ครับเสี่ยอาร์มนะครับ
ตอนนี้กำลังหาที่จอดนะครับผม
มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง
ครับผม
มาแล้วมาแล้ว
เสี่ยอาร์มนะครับ
<laughs>
ของไทรถแห่ จัดให้อีหลาตามคำขอนะครับผม
ครับผม
มาแล้วครับ
รถแห่มาแล้วนะครับผมโอ้โหวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับตื้นตันใจอีหลีนะครับผมที่ได้มาเล่นนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมนี่นะครับพี่น้อง รถแห่มาเรียบร้อยนะครับ <laughs> นี่ครับผม ผู้จัดการประเดียวครับผม
ขายไหมเนี่ยจะซื้อต่อ
นั่น
สามแสน
โอ้โห ทำสามล้านขายขายสามแสน
เออ ขายครับสามแสนไหมขายไหม
<laughs> ครับผมนี่นะครับสุดยอดนะครับผม โอ้ตื่นเต้นครับดีใจอีหลีนะครับที่ได้มานะครับผมรู้สึกตอนนี้หัวใจเต้นตึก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 เลยนะครับพี่น้องนะครับผมอ่าที่รถแห่ได้มาเล่นนะครับผม นะครับอันนี้ด้านหน้านะครับสาวน้อยนนแพงนะครับผมอันนี้เดี๋ยวถามน้าเสียมคนขับนะครับผม เป็นไงครับน้าเสียม ว้าเป็นไงออกมากี่โมงนี่
ออกมาประมาณแปดโมงหน่อยๆ
ครับอันนี้น้าเสียมนะครับผมนาน น้าเสียมคนขับรถชาร์แห่นะครับผมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเป็นไงใหญ่ไหมนี่ ตื่นเต้นมากนะครับผม วันนี้กล้องจะรุมถ่ายเยอะแยะมากมายแน่นอน นะครับผมนี่รถแห่มาถึงแล้วนะครับพี่น้อง ก็โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นอีหลี พูดว่าถูกเลยนะครับผมเพราะว่าดีใจแห้งนะครับผม ดีใจแห้งที่ได้มานะครับผมเพราะว่าไม่คิดว่าจะมีโอกาสแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณบอสโจนะครับขอบคุณ ทุกๆคนขอบคุณอีหลาอุงอิงด้วยครับผมขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี ทุกคนนะครับตอนนี้ผมได้จัดตามคำขอเรียบร้อยแล้วนะครับจัดตามคำที่เคยสัญญาไว้นะครับผมอ่าอย่างเต็มที่นะครับผมก็ นะครับผมฝากพี่น้องนะครับติดตาม เอฟ ซี นะครับแล้วก็รอคลิปเร็วๆนี้ได้เลยนะครับผมตอนนี้ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม นั่นนะครับรถแห่ถึงเรียบร้อยนะครับเดินทางมาไกล เดินทางมากี่ชั่วโมงนะเสม ประมาณ
ประมาณห้าชั่วโมงกว่าแต่จอดพักด้วย จอดพักประมาณ
อ๋อจอดพักด้วยเป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
โอ้ใจผมตึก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 เลยรถแห่เลี้ยวเข้ามา
เล็กกว่าเวทีก็เยอะเลย
<laughs> กลายเป็นรถแห่ร้อยไปเลย
มาเหมือน เหมือนไอ้มดน้อยในดงตึก
<laughs> เป็นไงนี่เห็นครั้งแรกระบบเสียงนี่
สุดยอด
กลางเมเจอร์ของเสียนนท์ด้วยนี่กลางเมเจอร์แล้วก็เบสของชอช้าง ครับ
บุญตาบุญตา
เออเป็นไง
บุญตาบุญหูไปเนี่ย
เนี่ยวันนี้วันนี้อยู่ถึงเช้าเลยเด้รถแห่ นะครับรอดูหมอลำนะครับผมนี่สุดยอด นะครับผมก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ
ได้มาเป็นหนึ่งส่วนรวมเขาก็
ดีใจนะครับ
ถือว่าเป็นบุญละ
ใช่ถือว่าเป็นบุญเนาะขอบคุณวัดโจมากๆนะครับที่ให้ได้มานะครับตามคำขอของอีลานะครับผม นะครับผมอีลาบอกอยากเจอพี่เจนเราจัดให้นะครับผม เดี๋ยวพี่เจนก็มานะครับตอนนี้ก็กำลังออกจากโคราชกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่น แล้วก็ตอนนี้ทีมงานก็กำลังไลฟ์สดนะครับแมวล่าพาเพลินนะครับผม นี่ อันนี้ทีมไลฟ์นะครับผมผมกับเสี่ยเอ็มนะครับมาไลฟ์แมวล่าช่วยบอสโจนะครับผมแล้วก็เอารถแห่มาช่วยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผม อ่าได้แค่รับโอกาสก็ดีใจแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อ่านม้วนม้วนพี่น้อง
แมวล่าแมวล่าแมวล่ามาแล้ว
โอ้สะไพข่อยเล่นแต่ว่าในไรซะ
มาพี่น้องมา ชมแชร์เชียร์นะครับ มาขอขอกำลังใจคนไลค์หนึ่งแชร์
แมวล่ามาแล้วครับแมวล่า นี่
เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ ฝากพี่ฝากน้องมาแรกนี่ทีมงานสาวหน่อยลำเพลินโชว์เปิดฤดูกาล ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรี แฟนๆจากไกลจากไกล มาให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
ตอนนี้ก็กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับผม ไปได้ปะ นะครับสองพี่น้องไลฟ์สด <laughs> นะครับผมหน้าเวทีสดๆนะครับผม
ยาวไปยาวไป นี่คือสไตล์ของแมวล่าพาเพลิน
ครับผมก็รถแห่ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้สำหรับผม ผมโคตรดีใจนะครับผมดีใจนะครับที่ได้มาวันนี้นะครับดีใจนะครับที่ได้มา เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแล้วก็นำ วงนะครับมาทุกอย่างนะครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมผม เต็มที่ผมพร้อม support นะครับ พร้อม support สาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจนะครับแล้วก็ อีหลานะครับ support ทุกๆคนนะครับผมผมดีใจมากๆนะครับอ่า นะครับผมยินดีนะครับผมตอนนี้ก็โอ้พูดพูด พูดว่าถูกนะครับเพราะว่า ความในใจครับมัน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 เยอะมากมายนะครับผมเพราะว่าผมก็มาตั้งแต่เรียนเนาะกับบอสโจนะครับก็ประมาณ ก็เกือบเดือนนะครับผมแต่ว่า ได้มาช่วยได้มาอย่างนี้ครับรู้สึกอบอุ่นรู้สึกดีใจนะครับรู้สึก หลายๆอย่างนะครับผมโอ้ว่าอะไรกัน มันตื้นตันใจนะครับผม <laughs> นะครับนี่พี่น้องอันนี้ก็ รถแห่อยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็นะครับ แม่แม่ผมก็มานะครับผมวันนี้ว่าจะ มาอะไรนะครับจะให้แม่เอาไปให้อีหลาด้วยนะครับผมอ่าก็ต้องรอชมนะครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับผมตอนนี้ก็กำลังไลฟ์นะครับ <laughs> ไลฟ์ช่วยบอสโจนะครับผมก็ดีใจวันนี้นะครับที่ได้มีโอกาสนะครับได้มานะครับหาโอกาสแบบนี้ยากนะครับผมก็ขอบคุณบอสโจนะครับที่ให้โอกาสนะครับเด็กผู้ชายคนนี้ <laughs> นะครับผมดีใจมากๆนะครับ
ร้อนจะได้ขึ้นไฟแล้ว
นี่กิจการไม่เดือดเป็นไงครับรถเป็นไงรถแห่
โอ้
สวยป่ะ
สุดยอดเลยครับ
นี่
แค่สีแค่สีก็กินขาดแล้ววันนี้สาวน้อยจะสู้ได้ไหม
การันตี <laughs> ครับก็ขอบคุณพี่มะเดี่ยวครับผมที่ดูแลสถานที่แล้วก็ดูแลการจอดรถให้แล้วผมจะจอดได้ตรงไหนอีก
ของเราหันมาฝั่งนี้เนาะ
ครับ
เอา ถอยเข้า ถอยเข้า
ครับ
ถอยเข้าช่องนั้นน่ะ
ครับ
ข้างไอ้ดำๆอ่ะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวคันหนึ่งพี่ก็จะให้มาต่อกัน
โอเคครับ
รถสาวน้อยให้มาต่อกัน
แล้วก็เริ่มเล่นประมาณ คิดว่า
ออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์ให้หน่อย
ก็
ก่อนทุ่มครึ่งเนาะ
เออ
เพราะว่าทุ่มครึ่งต้องงดใช้เสียงเห็นบอสบอกนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ ก็เล่นไปเลยห้าโมงเย็นหกโมงเย็นก็เล่นสนุกสนุก
ทุ่มครึ่ง จวดเลยเนาะเออครับโอเคครับก็
ให้บอกบอกคนขับมา
ครับผม นาเสมกำลังเช็ดรถ <laughs> นะครับ นี่
เปิดทางนี้น้องอาม
ครับผมใช่ผมเปิดฝั่งนี้ครับ
ใช่ไหม
เปิดข้าง
ถอยตูดเข้า
ไปตูดเข้าอ่ะนาเสม โอเค
เขานี้ป่ะ เขานี้ป่ะครับ
ถอยโอเคครับพี่
ชิดหน่อย
ชิดๆหน่อย
รถรถสาวน้อยก็จะให้จอดต่อกันอีก
ครับผม รถแห่สาวน้อยวันนี้รถแห่สามคันนะครับผม โอเคนะครับพี่น้องก็ฝากทุกคนนะครับติดตามนะครับแล้วก็ ผมดีใจมากๆจริงๆนะครับดีใจจนมันไหลนะครับเพราะว่ามันมันเป็นความใฝ่ฝันนะครับของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
เขามาอีกที่จะบอกม่วน
ก็โอเคครับผม <laughs> ดีใจอีหลีครับผม ไม่นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีหลาว่าจะมาเล่นด้วยนะครับ ก็รอน้องอุ๋งอิงนะครับ ผมแล้วก็รอทีมงานนะครับ ทีมงานก็ใกล้จะถึงกันหมดแล้วนะครับ ผมอีกสักนิดนึงนะครับ ผม ก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมนะตอนนี้ก็แมวเพจแมวล่าก็รายการแมวล่าก็กำลัง ไลฟ์เข้ากลุ่มนะครับใครยังไม่เข้ากลุ่มก็รีบเข้านะครับ ผมได้เจอกันแน่นอนนะครับ ผมนี่นะครับ นักร้องหลักๆเจนก็มานะครับ ผม อ่าโอเคครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้อ่า ขอให้พี่น้องลำลำรวยๆนะครับ ผมฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ